สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เราคาดว่าน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบจำกัดนะคะ เราให้กรอบที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดนะคะ สำหรับวันนี้ แต่น่าระวังสำหรับแรงขายทำกำไรในช่วงท้ายตลาดเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ภาพรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างขาดปัจจัยใหม่นะคะ กรอบกลับเป็นช่วง วันทำการสุดท้ายก่อนวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ คาดว่าตัววอลุ่มการซื้อขายก็น่าจะยังคงอยู่ในระดับต่ำต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังมองว่าน่าระมัดระวังแรงขาย ลดความเสี่ยงในช่วงท้ายตลาดนะคะ จากปัจจัยที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดยาวนะคะ โดยก็มองว่าวอลุ่มการซื้อขายเนี่ยคงจะบางตาลงไปจริงๆไม่ได้เริ่มวันนี้นะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ววอลุ่มต่ำเพียง สองจุดหมื่น ล้านบาทนะคะ ในขณะที่กลุ่มสถาบันก็มีการเร่งตัวในการเข้าซื้อนะคะ มาที่ สองพัน ล้านบาทนะคะ ก็เป็นไปตามคาดนะคะ ตลาดลดลงไปในระดับหนึ่งอยู่ใน forward พี อี ใน range ที่เป็นค่าเฉลี่ยที่ต่างตัวกลุ่มสถาบันมักเข้าซื้อนะคะ ก็มีการเข้าซื้อทยอยเข้าซื้อตามมานะคะ แต่ด้วยวอลุ่มที่ค่อนข้างที่จะดูบางตานะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้ดูตื่นเต้นมากนะสำหรับตัวตลาดนะคะ ที่น่าสนใจก็คือในช่วงระหว่างที่เราเป็นช่วงวันหยุดยาวเนี่ยมันก็คงจะมีประเด็นสำคัญในเรื่องของเอ่อการประชุมของกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันนะคะ ที่กาตาร์นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน ในระหว่างที่ก่อนถึงวันที่ สิบเจ็ด คงมีความผันผวนของระดับราคาน้ำมันในตลาดโลกจากปัจจัยดังกล่าวมากพอสมควรนะคะ แล้วก็ตัดสินกันในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเราจะเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งหลังสงกรานต์ก็คือวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ ก็จะรับความผันผวนของราคาน้ำมันในตลาดโลกตอนนั้นไปในทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่เราหยุดทำการเนี่ยอาจจะทำให้นักลงทุนบางกลุ่มเนี่ยตัดสินใจที่จะขายลดความเสี่ยงออกมานะคะ เพราะฉะนั้นแรงขายในช่วงท้ายตลาดก็หรือว่ามีแรงความความผันผวนตอนช่วงปิดตลาดเนี่ยอาจจะมีค่อนข้างมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องติดตามกันสักนิดนึง แต่ว่ากรอบโดยรวมนี้เรายังมองว่ายังคงเป็นไปได้ที่ที่จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังคงลักษณะของกลยุทธ์ในระยะสั้นแบบขึ้นขายลงซื้อไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้จำกัดความเสี่ยงด้วยการจำกัดตัวพอร์ตลงทุนนะคะ ให้อยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งปีลงทุนยังคง ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ อิงนโยบายภาครัฐเป็นหลักนะคะ ก็ยังคงชอบท่องเที่ยวนะคะ ยังคงชอบเอ่อในเรื่องของ เอ่อ หุ้นที่ได้รับประโยชน์จากโครงการลงทุนขนาดใหญ่ภาครัฐนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังเลือก เอ โอ ที เลือก ซี พี โอ เลือกสปานะคะ ตัวสยามเวลเนสนะคะ เอส พี เอ แล้วก็ให้เก็งกำไรตัวชอการช่าง แล้วก็ตัวแจ๊สนะคะก็ยังคงถือสถานะต่อทุกตัวนะคะ ส่วนหุ้นติดชาร์ตนะคะ อัปเดตกันสักนิดนึงวันนี้เราไม่มีหุ้นนำเสนอเข้าใหม่นะคะ แต่ว่าหุ้นตัวเดิมๆที่เรา recommend ไว้นะคะ ยังคงถือ เค ที บี ถือ ซี เอส เอส นะคะ ถือ แอล ไอ ที นะคะ เมื่อวานมี Take Profit ตัว เค ซี อี ออกไปนะคะ ที่ เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ ก็จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ